หมายเลขสามสิบเก้า คมกริช โพธิ์ทรง วี เอ เอ็ม Garage ครับ Next Week Drag ในรันแรก สิบเอ็ดจุดสี่ห้าหก ครับ คันนี้ที่ออกตัวไปแล้วโปรยทรายอ่ะ
อ๋อเขาไปเที่ยวลองบีชมานี่
ครับผม
เขาไปเที่ยวลองบีชมา
แวม Garage Next Week Drag
โอ้วิ่งนี้เหนื่อยครับเก้าแปดเหนื่อยเหมือนกันครับจิม เหนื่อยครับ สิบจุดศูนย์สองสี่ ครับไม่ได้ไปต่อครับ
ครับผม ดูเส้นสตาร์ทด้วยเมื่อกี้มีเหมือนมีก้อนทรายตกมาอีกหรือเปล่า